สวัสดีครับ น้าเดชอีซูซุกัลปพฤกษ์ครับผม มื้อนี้สิพามาเบิง4ประตูตัวเตี้ยรุ่น L มาเบิงครับผม นี่เลยคันนี้สีขาวงามๆเลยครับผม รถมันสิมี 3 สี สีขาว สีบรอนซ์แล้วก็สีเทาแลมโบนะครับเฮาจัดโปรโมชั่นแม็กซิ่งให้ลูกค้านะครับแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็ก E band ตัวนี้สิบล้อบ่ล้นเด้อ E band โหลดหน้า2หลัง 3 ลูกค้าเลือกได้ว่าสิเอาแม็กแบบไหน แล้วก็ฟิล์ม เฮาก็มีฟิล์มให้ลูกค้าเป็นฟิล์มให้คู่ ลูกค้าก็เลือกได้คือกันสิเอาสีเขียว สีฟ้า หรือสีดำแบบนี้ก็ได้ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้กันสาดเฮามีให้พร้อมนะครับ หรือลูกค้ามักแบบท่อออกท่อซิ่งท่อออกหน้าเพลา ท่อออกปลายเฮาก็มีให้ลูกค้า ประกันภัยชั้นหนึ่งเฮาก็มีให้นำเด้อครับผมเฮาจัดโปรโมชั่นดาวน์แค่ 39,000 บาทครับผม ถ้าสนใจโทรหาน้าเดชได้เลยครับผม เบอร์นะครับ 083 086 8194 โทรหาน้าเดชได้เลยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ